อยู่ โอ้ใหญ่ฮะตัวนี้อย่างใหญ่เลย ตะเพียนใหญ่ฮะ ใหญ่เลยครับ ครับสวัสดีครับนานาเพื่อนนักตกปลาและทุกท่านที่ได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ครับวันนี้หลิวริมคลองก็พานานาและทุกท่านมายังริมคลอง 13 นะครับ คือตรง เลยตรงจุดเดิมมาหน่อยหนึ่งครับพอดีมีคนนั่งอยู่ก็เลยขยับออกมานิดนึงวันนี้มีโอกาสมาแต่เช้าหน่อยนะครับพอดีเสร็จงานเร็วฮะก็ได้มาจัดเตรียมอุปกรณ์ก็เสร็จแล้วฮะตอนนี้เราก็ จะมาทำการตกกันนะครับครับวันนี้เราก็ตกกันในระยะ 3.3 ทูแพดเช่นเดิมนะครับ ตกกันแบบไปตายตะกั่ววิ่งนะฮะเพราะน้ำ ไหลครับ ครับวันนี้สายเมนเราใช้ 2.0 นะฮะสายหน้า 1.5 ตะขอ 0.8 เช่นเดิมครับแล้วเราก็มากับเหยื่อเราไม่เหงานะครับ นี่ฮะ เหยื่อเราไม่เหงานะ ครับ คลองนี้ก็คือคลอง 13เนี่ยเป็นคลองที่ค่อนข้างจะอมตะนะฮะมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยพลาดแล้วก็ไม่เหงาจริงๆครับครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเหงาหรือไม่เหงาจะบันเทิงมากน้อยแค่ไหนไปติดตามรับชมกันเลยครับไปครับ ไปครับไปลุ้นกันในไม้แรกเลยครับไม้แรกลงแล้วฮะ อ้าวถอน อยู่ครับโอ้ ไม่เล็กแล้วฮะมันเริ่มเลยดิ หลุดฮะ ติดเหงือกครับ โอ้โหอยู่ครับตัวนี้ใหญ่เลยครับมีน้ำหนักเลยกำมังใหญ่ฮะ นี่ฮะ ไซส์นะฮะใหญ่เลยครับ อยู่อีกแล้วครับตัวที่สองปลาอะไรครับเนี่ย โอ้ ตะเพียนใหญ่ฮะ ตะเพียนใหญ่เลยฮะไซส์สวยเลยครับ อยู่ โอ้ใหญ่ฮะตัวนี้อย่างใหญ่เลย ใหญ่เลยครับ ยังใหญ่เลยฮะ ถอน เป็นหางแดง เป็นหางแดง ไฟกำลังดี อยู่อีกแล้ว วันนี้เสาใหญ่ๆฮะ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยฮะ
ลายสวยเลยฮะ
ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอหมดเวลาไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลารวมวันนี้กันนะครับ ก็พอได้เลยฮะ ตัวก็ใหญ่ๆสวยๆด้วยฮะ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูปลารวมกันเลยครับ นี่ฮะปลารวมวันนี้นะครับ ไซส์ใหญ่เลยฮะ หลายตัวเลยครับ ก็คือเล็กๆเราก็ปล่อยเลยนะฮะทีนี้เราก็คัดเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับ ครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ทุกๆท่านนะครับสำหรับผมก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ